วิธีเปลี่ยนตะแกรง ขั้นตอนแรกก็เอาแผ่นตะแกรงมาวาง ใส่กับโครงไม้ แล้วจัดให้ได้ขนาดพอดีกับโครงไม้แล้วก็ตัด ตามรูปแบบ ตามโครงไม้ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดด้วยกรรไกรหรือหินเจียก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็มาวางถ้าตัดได้แล้วก็จะ ได้รูปประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็มาวางใส่โครงไม้ แล้วก็กดตรงกลางให้โค้งตาม โครงเหล็กนะครับ จากนั้นก็ตีตะปู ตามสันไม้ แล้วก็ส่วนที่มันเลยออกมาตรงข้างอย่างนี้ ตรงนี้นะครับ ที่มันเลยสันไม้ ก็ใช้หินเจียในการลบ คมตะแกรงให้พอดีกับสันไม้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จในการประกอบ ตะแกรงหินตั้ง ส่วนรูตะแกรงเราก็เลือกใช้ได้นะครับ จะรูเล็กรูใหญ่ มันมีหลายขนาดให้เลือก ตัวนี้ลักษณะการเจีย ขอบตะแกรงที่มันล้นออกมาจากไม้นะครับ เราก็ใช้หินเจียในการลบคม หรือเราจะตัดให้พอดีกับโครงไม้ก็ได้นะครับ ถ้า ไม่ต้องการเจีย ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิป ในการเปลี่ยนตะแกรงของเทพโรงสีข้าวไทยนะครับ